ถ้าผม อัดหัวในคลิปนี้ คลิปนี้จะจบนะครับ ถ้าผมอัดหัวในคลิปนี้นะ โอเคเริ่มกัน เอื้อ เอื้อ อ้า ในเกม Free Fire นะ โหลดมาเล่นได้ เฮ้ยเล่นระเบิดได้นะแต่เล่นได้แค่ครั้งเดียว ไม่ใช่เม็ดเดียวนะสี่ลูก เฮ้ย หนึ่ง หนึ่งตัวละ อืมต่อไปก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เอื้อ ยิงได้แค่ตัวนะ เฮ้ย เออได้แล้ว เออเฉียดตายแล้ว อืม อุ้ยเฮ้ยลืมห้ามอัดหัวดีกว่า โอ้ดีนะไม่โดน เฮ้ย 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 เอือ เฮ้ยเอือเอือตาย ห้ามกดสองเม็ดด้วยนะทุกคน เฮ้ยเอือ กดได้แค่เม็ดเดียว แต่สับปืนได้นะ เฮ้ย ถ้ากดสองเม็ดก็จะคลิปก็จะจบ โอ้ลืมใช้ระเบิดไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เออกดค้างแต่ยังไม่มีศัตรูนะทุกคน นี่กดทีละเม็ดได้แต่ห้ามกดค้าง อย่างนี้ได้ เอื้อเอื้อเอ้ยลืมลืมลืม เอา จบครับทุกคนบาย